สวัสดีค่ะ สุพรรณิกาทรีกิฟต์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีออเดอร์เข็มไต้หวันสีเหลืองนะคะ ลูกค้าสั่งเข้ามาพอดีนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะถ่ายรีวิวต้นเข็มจากที่ร้านที่จะจะส่งให้ลูกค้านะคะ ว่า ต้นที่เราส่งให้ลูกค้าค่ะ ดอกแน่นมากนะคะ ทุกต้นที่เราจะส่งให้ลูกค้าคือสมบูรณ์แข็งแรงนะคะอันนี้เป็น กระถางขนาดหกนิ้วนะคะ อันนี้ราคาต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใครสนใจทักสอบถามได้นะคะ ต้นเข็มของเรามีทั้งเข็มเศรษฐี เข็มไต้หวัน เข็มแคระนะคะ มีทุกสีเลยนะคะ สีขาว สีชมพู สีแดง สีเหลือง สีส้มนะคะ ลูกค้า สนใจสามารถทักสอบถามทางเพจได้เลยค่ะ สวยๆกันเลยค่ะ ดอกแน่นมากค่ะ เข็มไต้หวันนะคะ ต่างจากเข็มเศรษฐีคือดอกเขาจะออกเป็น พุ่มนะคะ ดอกแน่นมากนะคะ ใบเขาจะ รีแล้วก็มนกว่าเข็มเศรษฐีนะคะ ต้นจะเป็นพุ่ม สามารถจัดทรงได้ดีกว่าเข็มเศรษฐีนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบ ทรงพุ่มกลมนะคะ ดอกค่อนข้างจะแน่นมากเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นสีเหลืองแซมด้วยสีส้มนะคะ สวยมากค่ะ ใครสนใจก็สามารถทักสอบถามทางเพจของเราได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ